เหี้ยเอ้ย
First blood.
โอ้ย ตัวเฮียนี่มันก็แรงเหลือเกินไอสัตว์
The land of
ศูนย์ห้าแล้วอีนายแม่ เฮ้ยดูดเลือด คือผมผมเจออย่างนี้ผมแบบผมเหนื่อยอ่ะ
ไอ้หน้า
เดี๋ยวไอ้รูปโปรไฟล์เมื่อกี้กูจะให้ จี เอ็ม แบนมึงไง รูปแบบเต็มจอกูเลยกูจะให้เขาแบนมึงไอ้สัตว์เล่นไปหมื่นเกมด้วยไอ้สัตว์
趣味は弓道よ。
มึงเปลี่ยนชื่อเลยนะเปลี่ยนก็ไม่รอดหรอกไอ้เหี้ยกูถาม จี เอ็ม แป๊บ แบนได้ไอ้สัตว์ แม่ เปลี่ยนรูปก็ไม่ทันเลยไอ้สัตว์
The land of smoke.
แหมเอ้ยฟิกแล้วนะ โดนแม่งสองเม็ดติดไอ้สัตว์
Hafano.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
All demons are born of suffering and evil desires.
พอเป็นเอลสูฝั่งตรงข้ามแล้วคนละเรื่อง ไอ้เหี้ยพอฝั่งกูแล้วไม่อะไรเลยแม่หน้า ถอกเล่นกันจังหน้าแม่
You're in my sight!
เหี้ยกูเล่นอาร์วินหลายเกมนี่กูจะ
I love the lingering smoke.
มึนกับ skill สองแบบกดอยู่กับที่เลย
Hail my true form!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have been defeated.
สองเม็ด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แม่นกันเองจริงพอฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
The smoke is coming.
สวย เช็คพุ่มไปหน่อยนะ โอ้ยเฮียกูแม่งอดูอิลิซึมเลยสัตว์
You're in my sight! Kaimer, you rascal.
ต้องบังช่างแม่ง
You'll bite the dust one day for your recklessness. Far as the smoke reaches!
กลางเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
All demons are born of suffering and evil desires.
ผิดว่ะ <laughs>
Though I wish to bring peace, guarding the forest is far more important. The land of smoke.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้เลยนะไอ้
An ally has been defeated.
สัตว์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
My sight!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
My true form!
Double kill.
ลิกเตอร์กลางลิง
Nice assist! I love the ring.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะโดนโดดปะวะ
May Butterfly and Yorn bring peace to humans. Blaze my trail!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไหวไม่เห็นเลยอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บังบังมาเอลสูเอลสูอะ
You have been defeated.
กูผิดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยอ้วเหี้ยนี่มันก็แรงเหลือเกินไอ้สัตว์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปล่อยแม่งแตกไปเหี้ย
Your tower has been destroyed.
The land of smoke.
Enemy ultimate.
ผมห่วงฟิกว่ะเนี้ยผมห่วงฟิกไปว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยผมน่าจะใช้เลย
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
โอ้ห่วง ทำไมวะกูน่าจะโดดไปเลยเหี้ยคิดว่ารอดแล้ว
Far as the smoke reaches.
ถอยถอยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนล้อม
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตายอยู่ดี
You have been defeated.
ศูนย์ห้าและอีนาย
Ally has been defeated.
The land of smoke.
เฮ้ย มาหลอดโดดแล้วโอ้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บังบังบัง
You have defeated an enemy.
โอ้โทษว่ะ
Enemy double kill.
อิลสุอิกี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม เคลียร์ creep เลนมังกร
Though I wish to bring peace, guarding the forest is far more important. Blaze my trail!
เอ้ากูตายแล้วมาเลยกูจะเดินหลบมาหรอก
Been defeated.
ยิงแม่งจังเลยไอ้เหี้ยเห็นแวบหนึ่งยิงกูเห็นแวบหนึ่งยิงกู เบื่อว่ะเล่นเทลมาเจอมาหลอดนี่โคตรน่าเบื่อเลย สามวันติดเลยกูเล่นเทลโดนมาหลอด
You'll bite the dust one day for your recklessness. You're in my sight! The land of smoke.
หลังหลังโดน
An ally has been defeated.
ยังไม่รู้จะเล่นไฟไหนเลย
Far as the smoke reaches!
ป้อมในของเราถูกโจมตี
All demons are born of suffering and evil desire.
เหยียบแถบให้หน่อยเลย มันโดดแล้วมันโดดแล้ว
An ally has been defeated.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Blaze my trail!
ได้ดาร์กแล้วเหรอ
You're in my sight!
Enemy onslaught.
โอ้ยดูดเลือด
You have been defeated.
ดูดเลือดไม่ได้เล่นเลยสัตว์
Enemy
ป้อมในของเรา
เอาไปยอมไปเฮียไป
ถูกโจมตี
shut down.
กดยอมไป
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Double kill. Ace.
ถ้ามึงฝาก ไอ จี ไว้นะสักคนนะไอ้สัตว์
Defeat.
คือผมผมเจออย่างนี้ผมแบบผมเหนื่อยอะ ไอ้หน้า วิสาดเกมมิ่งเติมเกมถูกกว่าทุกที่ที่คุณเติมเกมเติมโคตรง่ายปลอดภัยตอบไวราคาถูกกว่าเติมเองเติมเกมในราคาพิเศษวิสาดเกมมิ่งปลอดภัยตอบไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวิสาดเกมมิ่งเติมเกมเดี๋ยวไอ้รูปโปรไฟล์เมื่อกี้กูจะให้ จี เอ็ม แบนมึงไอ้ รูปแบบเต็มจอกูเลยกูจะให้เขาแบนมึงไอ้สัตว์เล่นไปหมื่นเกมด้วยไอ้สัตว์
趣味は弓道よ。
มึงเปลี่ยนชื่อเลยนะเปลี่ยนก็ไม่รอดหรอกไอ้เหี้ย แล้วกูไม่อนุญาตให้ทีมเมื่อกี้เอากูไปลง TikTok นะ ลงกูฟ้องขี้แตกเลยนะไอสัตว์ด่ากูเสร็จแล้วเอากูไปลงดูนะ
で。
ใครในตี้มึงอะคือตบผมแล้วเอาไปลงได้นะแต่ถ้าปากดีแล้วตบผมแล้วลบตอนปากดีออกแล้วไปลงนะเตรียมตังไว้ด้วย
戦うのは構わないけど、足を引っ張らないで。ป้อมเลน Dark ของ
ตบกูอะคนดู rank Commander หน้าปากอย่างดี เสลอเล่นไปแบบ เล่นกันดีก็เล่น เออ เล่นกันดีก็เล่นไปเถอะ เจอคนดังแล้วเป็นจ้องแต่กูคนเดียวเออกูแหลมแม่งอะปากดีเล่นมานานก็
あなたのいない世界なんて守る価値ないわ。
ได้เจอได้ออกกล้องแล้วเป็นกูถาม จี เอ็ม แป๊บอย่างเงี้ยแบนได้ไหมแบบนี้แบนได้ปะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย
เนี่ยกูเล่นเทลได้ประมาณสามวันกูชอบอยู่สามวันอะกูเริ่มจะไม่ชอบแล้วไอสัตว์หมดความอดทนอะเทลแล้วไอ้เหี้ย
私は学園弓道部の照山。趣味は弓道よ。ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจอกูแล้วแบบดีใจดีดดิ้นชนะกูแล้วแบบต้องมามีคำพูดอะมันมันก็เบื่อนะเว้ยก็ด่าได้แหละด่าพอประมาณอะแบนได้ไอ้สัตว์แม่มึงใจดีใครเรื่องมึงอะหมื่นเกมมึงก็บินไปไอ้สัตว์กูจะตามเรื่องนี้ด้วยว่าเขาแบนจริงเปล่าวันนี้กูได้แบนคนละคนแล้วกูฟินแล้วไอ้เหี้ยขอปีเดียวพอแล้วปีเดียวก็แบบ
趣味は弓道よ。กำลังไปช่วย タンスに。ต้องการกำลังเสริม
มันน่าไอ้เหี้ยปากดีไม่ด่ากูกูไม่อะไรหรอกรู้แล้วว่าเก่งกว่าแบบต้องปากดี
弓道のクラスに遅刻した。
นั่งดูอยู่ดิมึงอะเปลี่ยนชื่อเลยรีบจบไปกูจะไปดูประวัติชื่อเพื่อนมันทุกคน
An ally has been defeated.
เผื่อเปลี่ยนชื่อ รูปยังไงมันก็โดนแบนอยู่แล้วครับเด็กเล่นอย่างเงี้ยเด็กเห็นมันก็แย่ดิมันโดนอยู่แล้วกูยังรู้เลยขนาดไม่ต้องอ่านเหี้ยอะไรหรอกจริงๆด่าผมมันแบนไม่ได้หรอกครับแต่เสือกเป็นรูปนี้ไงอาจจะตั้งใจกดดักกูแล้วเอารูปนี้มาอยู่แล้วเพราะคิดว่ากูต้องส่องถ้าชนะ
ถอย スピードアップ。
ใช่ป่ะ
He has been defeated.
ไอ้มาคนพ่อเปลี่ยนรูปก็ไม่ทันเลยไอ้สัตว์เปลี่ยนไปเถอะทำไมอะทำผิดแล้วสำนึกผิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วกะโลกะลา
得体の知れない力なんていらないわ。
ผสมเจ้า มันเป็นรูปคุณลุงหัวล้านหัวล้านก็เหี้ยแล้วกูดูย้อนหลังในเต็มเต็มเลยสัตว์ถ้าคลิปกูแบนโดนแดงด้วยกูไม่รู้กูจะแบบขอแบบมูลค่าความเสียหายได้ปะเปลี่ยนชื่อได้แต่เปลี่ยน
โจมตี 足を引っ張らないで。
Open ไอ ดี ไม่ได้ จี เอ็ม ขอ Open ไอ ดี แต่ว่าไม่มีวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เพราะว่าอยู่คนละฝั่งหรือว่ามันดูได้วะเอ้ยรีบจบเกมนี้ที่ยอมแพ้ก็ได้นะหงุดหงิดว่ะไอ้เหี้ย
Slayer ให้ที
เกิดอะไรไม่ทันปากดีไงชนะผมยิงผมหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเอลสู่โคตรแม่นเลยแม่นจริงเก่งจริงไม่รู้โปรหรือเปล่าแม่นสัตว์เห็นกูแว็บหนึ่งยิงเห็นกูแว็บหนึ่งยิงแม่นเหลือเกินมาหลอดโดดใส่เสร็จแล้วก็ด่าผมจอกกากจอกขยะฟ้องได้ปะด่าขยะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตี
หงุดหงิดอ่ะมันด่าผมว่าอะไรวะใครย้อนดูได้ปะเผื่อมีคำไหนฟ้องได้แบบหงุดหงิดเฉยๆอะแบบปากดีจังเลยอ่ะแบบหงุดหงิดอ่ะด่าได้นะด่าสนุกสนุกด่าดูจริงจังอ่ะคนแม่ง
いい気にならないで。
หัวร้อนอยู่แล้วอ่ะ
一殺無双。
คนแพ้มันหัวร้อนอยู่แล้วแม่งซ้ำเติมกันด้วย
弓道の。
กูไม่ไหวแล้ว
Team has destroyed a
ฝั่งตรงข้ามยอมด้วยผมไม่ไหวแล้ว
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Ultimate.
โอ้ยอีนี่ก็ฆ่ากูทั้งเกมเลยอีสัตว์เอามันดิเออจบเลยเร็ว
An
เร็วเร็วน้องไม้มาดิน้องไม้มาเล่นเร็วอ่ะฝากกดไลค์หน่อยครับกูอยากรู้
Victory!
หวานเจี๊ยบเปลี่ยนรูปยังอะผมขออนุญาตแบบไอ้นี่รูปแป๊บหนึ่งนะเผื่อมันยังรูปเดิมนะอ้าวไอสัตว์สภาพไอ้เหี้ยเล่น เอ็ม วี พี ป้ามึงอะขอบคุณเพื่อนที่แบกมากๆผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยขอโทษเลยนะครับแป๊บหนึ่งชื่ออะไรนะเลียทีเยี่ยวแตกไอมอนอ่ามาหลอดมาหลอดก็ด่าผมนะถ้าผมจำไม่ผิดอะขอปิดแป๊บหนึ่งนะโอเคครับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เรียบร้อยไม่ทันหรอกครับกวนตีนนักนะมึงอ่ะมีใครฝาก ไอ จี ไหมครับเมื่อกี้ไอเนี่ยเลยตัวปากดีตัวแรกอ่ะทุกคนไปดูให้หน่อยว่านี่มี ไอ จี ไหมดูให้ผมหน่อยนะว่าคนนี้มี ไอ จี ไหมกอลีล่าหรือว่ามีช่องทางไหน TikTok หรืออะไรนะมึงลงคลิปกูที่กูโดนตบนะคือตบผมอะลงได้ถ้าไม่ด่าผมอะผมไม่อะไรแต่ถ้าลงกูไม่ได้อนุญาตในสัตว์คือเอาไปลงเถอะถ้ากวนตีนเนี่ยอย่าลง Open ไอ ดี อยู่ไหนนะอุ้ยเจอ Open ไอ ดี ด้วยอ่ะทุกคน bye bye ครับ bye bye ทุกคน bye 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 ทุกคน bye bye ไอมอนเร็วไอมอน bye bye นะด่าผมอะด่าพอประมาณผมไม่ตลกด้วยเลยนะคือผมหัวร้อนผมด่าอะไรอันนี้ก็ด่าเกินอะคือด่าเกินอะด่าแรงอะกูชนะฝั่งตรงข้ามนะกูกูไม่แบบว่าอู้ขยาวอะผมจะไม่ด่าเป็นคนนะเว้ยผมจะด่าว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมากกว่าสมมุติเขาเล่นอลิสอะเขาผมก็จะด่าว่าอลิสแม่งขยะว่ะตัวนะแล้วผมก็จะบอกว่าคนเล่นไม่ได้กากนะแต่ว่าอลิสแม่งแบบอะอะไรนะอลิสแม่งกากจริงแม่งแบบตัวอย่างขยะเลยแต่อันเนี้ยคือแบบมึงมึงเล่นกูเกินอะแล้วมึงทำให้กูแค้นด้วยอะ